ขอบคุณ Social Award มากเพราะเราได้รับมาตลอด เก้า ปีซ้อนเลย ขอบคุณแฟนเพจ เค เอฟ ซี ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียด้วย เพราะว่าได้เข้ามาร่วมสนุกมันยิ่งทำให้เราอยากจะสนุกขึ้นไปในทุกๆปีค่ะ
ก็ยินดีมากที่เว็บไซต์กับโซเชียลมีเดียเนี่ยจัดรางวัลนี้ทุกปีเนี่ยเพื่อเป็นการพัฒนาอุตสาหกรรมโซเชียลมีเดียโดยประเทศไทยนะฮะในทุก category แล้วก็ในวงการต่างๆ
ต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้บริโภคทุกๆท่านนะคะที่ให้ความสนใจในสื่อโซเชียลนะคะที่ทำให้ทาง ซี พี ได้รับรางวัล Thailand Social Award ในครั้งนี้นะคะ
รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับยังไงพวกเราเองก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆทุกสาขาทุกรางวัลเลยนะครับผม
Social Award เขาเขาแบบเชิญเรามาอะไรเงี้ยแล้วก็ยินดีมากขอบคุณทุกคนที่แบบให้การตอบรับแล้วก็รักเราเหมือนเหมือนที่เรารักเขาอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยดูดีมาก
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ก็ต้องบอกว่าดีใจขอบคุณทางทีมผู้จัดแล้วก็คนดูทุกคนก็เราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะให้ความรู้ด้านการเงินให้กับประชาชนคนไทย
ก็เป็นสาขาที่ถ้าเรายิ่งตกกระป๋องเร็วยิ่งดีครับแต่ว่ามีคนหนุ่มคนสาวมาช่วยกันทำเยอะนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าให้ลุงๆ
ขอบคุณรางวัล Thailand Social Award ที่ให้จูมาปีที่สองแล้วครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ภาคภูมิใจที่ที่ได้มีโอกาสขึ้นมาขึ้นมาบนบนแห่งบนเวทีแห่งนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับยินดีมากเลย
ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณ Social Awards มากๆนะครับที่ได้จัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อ recognize ความสำคัญของ Social Media เพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่ง tool ที่พวกเราในวงการใช้เพื่อประชาสัมพันธ์แล้วก็ปล่อยคอนเทนต์ออกมาครับ
ดีใจมาก ๆ เลยที่ได้เป็นเอ่อหนึ่งใน finalist ของรางวัลนี้นะคะ ก็พวกเราสัญญาว่าก็จะทำผลงานดีๆออกมาให้แฟน ๆ เสมอเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา โฟร์อีฟ ดีใจมาก ๆ แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่เป็นแฟนคลับของเราอยู่ในโซเชียลนะคะ ก็หวังว่าเราจะยังทำผลงานให้ทุกคนประทับใจได้ต่อไปค่ะ
ขอบคุณแฟนๆที่ติดตาม เพราะว่าถ้าไม่มีแฟนๆที่ติดตามเรามานานขนาดเนี้ย เราก็คงไม่ได้รางวัลนี้หรอก เราก็คงไม่ได้ทำสิ่งที่เรารัก
ก็รู้สึกไม่คาดฝันนะผม ก็ตั้งแต่ทำคอนเทนต์มาก็ไม่เคยคาดหวังรางวัลอะไรเลย ก็รู้สึกดีใจครับที่ทุกคนชื่นชอบในผลงานนะครับผมก็ขอบคุณมากครับผม
ก็เป็นเอ่อจุดหนึ่งของชีวิตที่เหมือนกับว่าเราทำผลงานมาค่อนข้างนาน แล้วก็มีคนเล็งเห็น มีคนเหมือนแบบเขาเรียกว่า track record ของพวกเราอะไรเงี้ย
มันเป็นเหมือนรางวัลที่มันไกลตัวเราออกไปนิดนึง
ใช่ไกลตัวเรา
จากวงการเพลง
จากวงการเพลงมีความเข้ามาเป็นแบบอ่าจุดศูนย์กลางมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่
สวัสดีค่ะ แม่นายวันนี้ก็ดีใจมากนะคะ มาเป็นตัวแทนพรหมลิขิตนะคะ รับรางวัลก็ต้องขอบคุณเอ่ออเจ้าทุกท่านนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าเอ่อจากทุกแรงเชียร์แล้วก็ทุกๆท่านเลยเนี่ยที่ทำให้พรหมลิขิตได้รางวัลนี้นะคะ
ผมนี่เป็นน้องใหม่ของวงการนะ ขอบคุณที่มอบรางวัลให้นะ ที่อุตส่าห์ไปสำรวจและค้นหาเจอ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ ก็ชื่ออะไรยังไงบ้างครับ
เอ่อชื่อเอ้ยไม่ใช่
สวัสดีครับ ผมนนทนนท์นะครับ วันนี้ก็มี winner ด้วยครับ เขินมากครับ เขินมากครับ ดีใจมากครับ ผมต้องขอบคุณมากเลยอ่ะที่แบบผมผมเจอกลุ่มคนที่ดีอ่ะ เรามีกลุ่มคนที่ดีอ่ะ เรารู้สึกว่าเราอยากใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยในการเข้าถึงพวกเขารู้จักพวกเขามากขึ้นอะไรเงี้ย
ดีใจมาก มางานนี้ สอง รอบแล้วนะคะ เราก็เป็น finalist ทั้ง สอง รอบเลยดีใจสุดๆไปเลยค่ะ
ดีใจมากเพราะว่าเป็นครั้งที่ สอง แล้วที่ได้ อยากมอบรางวัลนี้ให้กับพี่ beauty blogger ทุกคนเลย เพราะว่าทุกคนก็ทำงานกันหนักมากๆ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่อยู่กันมาตั้งแต่เริ่มต้นจนมาถึงตอนนี้ก็ปัจจุบันก็เกือบ แปด ปีแล้วนะคะ ทุกคนก็คือ support กันดีมากๆ ช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์ช่วยกันอวยยศทุกครั้งเลยค่ะ
Thailand Social Award